เอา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 นางสงกรานต์พี่น้องครับผมต้องนี่เลย คุณแม่นกน้อยอุไรพรบุ้ย หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผม สวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินทางปลอดภัยเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขเด้อลูกๆ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณแม่นกน้อยอุไรพร หรือว่านางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองพี่น้องครับเบ้ยพุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นคุณแม่นกน้อยข่อยพี่น้องครับผมนางสงกรานต์โดยนกน้อยอุไรพร สวยขากงามขากโอ้ยตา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 ยอีกหนึ่งภาพว้าย งามขากเห็นบอลนั่นนกน้อยอุไรพร สงกรานต์สองศูนย์สองห้านะจ๊ะอุ้ยงามเด้พี่น้องครับผมเออ ต้องบอกว่าเป็นนางสงกรานต์ที่ น่าจะสวยและกาเด็กสุดแล้วนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นนางสงกรานต์ที่อายุมากแล้วคุณแม่น้อยกับสีเกียรติไอ้คอยพี่น้องครับ พี่น้องครับผมใน ช่วงสงกรานต์เนาะของปีสองปีมานี่นะครับ คุณแม่นกน้อยอุไรพรกับซิมีเรื่องเล่าต่างๆ โดยเฉพาะการรำลึกถึงคุณพ่อหลอดพี่น้องครับ เพราะว่าอย่างนะฮะ ถ้าเกิดผู้ใดจำได้พี่น้องครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นช่วงที่คุณพ่อหลอดนี้ได้จากโมเฮาไป และแน่นอนพี่น้องครับวนมาอีกฮอดอีกมือหนึ่งอีกปีหนึ่งแล้ว คุณแม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสานลงไว้ว่าจังสี่พี่น้องครับ ไว้นอพญายหลอด เออ จาก สิบสอง เมษายน สองห้าหกหก มาหอด สิบสอง เมษายน สองห้าหกแปด สองปีแล้วที่เจ้าจากย่ายนกไป อยู่กะให้มีไส้เนาะ ผู้ไปก็จะได้ห่วงเด้อข่อยฮักเจ้าเด้อเถ่าหลอดเอ้ยว่าสันตัวพี่น้องครับผมก็เป็นการลงความทรงจำเป็นหนังสือที่ระลึกงานชาปนกิจ คุณพ่อ ไหมกิจเออชิมหลวงหรือว่าพ่อหลอดณเมรุชั่วข้าว บ้านพักเสียงอีสานบ้านเลขที่ห้าห้าห้าตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง อุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ นี่คือขอความและรูปภาพที่คุณแม่นกน้อยอุไรพรลงไว้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ก็เป็นการรำลึกหาคุณพ่อหลอดพร้อมพี่น้องครับ เออ เป็นภาพความทรงจำเก่าๆนะฮะ นี่ ที่นี่พี่น้องครับผม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะทางหมอลำเสียงอีสานนี่ก็ยังเดินสายทำการแสดงอยู่หลายพื้นที่พี่น้องครับผม อยากให้มุดจอได้ไปให้กำลังใจหมอลำเสียงอีสานด้วยพี่น้องเด้อในหลายพื้นที่เลยนะครับ อยู่ใกล้หมองใดอยู่หมองใดนะฮะกลับไปเมืองไปชมได้อาเดนุ่มจิระให้เมืองตารางงานก่อนนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่นะครับ อืม วันที่ สิบสาม พี่น้องครับ ผมอยู่ทางจังหวัดสุรินทร์ ผู้ใดอยู่แถวแถวตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันที่ สิบสามให้กำลังใจเสียงอีสานได้นะครับ ส่วนวันที่ สิบสี่ อยู่ทางขอนแก่น จากสุรินทร์มาที่ขอนแก่นพี่น้องครับผมอยู่ทาง วัดพระธาตุขามแก่นอำเภอนาพอง จังหวัดขอนแก่นในคืนวันที่ สิบสี่เด้อของเสียงอีสานนะครับ ส่วนวันที่ สิบห้านะฮะ วัดโพชัยหลวงพ่อพระไสยตำบลในเมืองอำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับ และวันที่ สิบหก พี่น้องครับ ผมอยู่ทางหนองพลัวบ่อำเภอปะท้าย จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ สิบสาม อยู่สุรินทร์สิบสี่ อยู่ขอนแก่น สิบห้า อยู่หนองคาย สิบหก อยู่โคราชพี่น้องครับผม ให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มจิระมีโอกาสได้ไปเมืองหมอลำเสียงอีสานแบบสดๆหน้าเวทีล่าสุดพี่น้องครับผมอุ้ยต้องบอกเลยว่าเสียงดีกระหึ่มมวนคอยไปเมือง YouTube ป่าเตมีพี่น้องครับผมป๊าด เสียงอีสานดี เสียงอีสานเลิศบอกเลยว่าข่อยเมืองเราข่อยถึกอกถึกใจอีหลีพี่น้องครับอยากให้มุเจ้าได้ไปเมือง และหนึ่งบรรยากาศพี่น้องครับนี่มาให้เมืองบรรยากาศนี่ไปพร้อมกัน เออ นี่ หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานมูเฮาเจ้าข่อยนี่พี่น้องครับ นี่มวน โดยเฉพาะเพลงนี้นะฮะ มา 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 เออ หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานมู่เฮาเจ้าคอยนี่ลองลองลบลิขสิทธิ์ <laughs> สนุกสนานมู่เฮาเจ้าคอย แววหวานวอยวอยมวยนกน้อยมาแล้วเนาะแฟน สนุก เอ้ยมวน ไปพี่น้องครับผมสงกรานต์แบบนี้นะฮะเป็นกำลังใจคุณแม่นกน้อยหลักกับทีมงานเสียงอีสานนะบวาสาวแป้งน้องแกะเออหรือว่าหลายผู้หลายคนเลยคุณแม่เสียงอรุณบุญอยู่คุณแม่นำภูสารวันนะฮะแล้วก็ทีมงานน้องไม้นี่ มีน้องไดมอนด์ฤทธิไกรด้วยน้องพิซซ่าพร้อมนะครับ พี่น้องครับต้องบอกว่าเสียงอีสานฤดูกาลนี้นะฮะดีอีหลีสำหรับข่อยข่อยว่าข่อยถึกใจ ข่อยเมื่อเราข่อยม้วนมวนข่อยเมื่อเราข่อยมากมากพี่น้องครับผมเอาเรื่องเล่าของเสียงอีสานกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์นำมาฝากกันหยิบยกมาเว่าสู่กันฟังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ